ไปครับ มาครับ เข้ามาตกปลาครับ ไม้เก่าครับ ไม้เมื่อวานครับ มาซ้ำเบิ่งอีกครับ มาตีปลาตัวนี้เบิ่งครับ เพื่อนออกมากัดอีก จะเข้าครับ ถ้าบ่กัดเขายังใหญ่ไปข้างสะพานกว้างครับ มันมีช่องอยู่ ไปครับ ไปมาลุ้นเบิ่งมันสิกัดบ่ ส่วนจะเขากบคือเก่าครับ แต่ขอ 7 โอเดียว มาลุ้นเบิ่งครับ กัดแล้วครับ กัดแล้วครับ
โจ้ยแล้ว
อุ้ย โคตรใหญ่ คือตัวใหญ่เถอะ ปื้อโถ่
อุ้ย โอ้ จอดรถพอดีเลย วัดโชว์เลย
นี่ครับ ผลงานเฮาว่าหัน เอ้ย นี่แข้งตัวใหญ่ว่ะ เรียบร้อยครับ 7 โอคู่ เก็บครับ เก็บกลับบ้าน